น้องแมวไม่ยอมเข้าที่กระบะทรายแมวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีแก้เนาะแล้วก็วิธีในการดูกระบะด้วยนั่นเองฮะว่าควรเลือกแบบไหนดีนั่นเอง ข้อที่หนึ่งเลยครับผมเอ่อแบบเปิดหรือแบบปิด อันนี้จะเป็นทางเลือกแล้วนะ แต่ทีนี้ต้องให้เข้าใจถึงพฤติกรรมของแมวก่อนนะ แมวเนี่ยเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติคืออยู่เป็นนักล่าเนาะดังนั้นเนี่ยน้องอยู่ธรรมชาติ ถ้าเรามองกันตามจริงๆเนี่ยน้องจะอึจะขี้จะฉี่คือข้างนอกเลย ดังนั้นตอนที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ย มันจะไม่มีอะไรมาปิดอย่างนี้ เท่ากับว่าเวลาผมใช้จริง ผมจะไม่ได้ใช้เลยนะ แบบปิดอะผมไม่ใช้เลยนะครับ เวลาที่น้องอึฉี่ก็จะอยู่นี้แล้วก็มองรอบๆ เอ้ยปลอดภัยถึงจะฉี่และขี้ออกนั่นเอง เป็นผมจะไม่ใช้นะ หรือถ้าใครจะซื้อแบบนี้มาก็ได้แต่ใช้ฐานแค่ข้างล่าง แต่มันจะแพงเกินไป ถามผมเอาแค่ถาดล่างพอ อันบนไม่ มันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้นั่นเองนะ อันดังนั้นเนี่ยทีนี้เป็นคำตอบก่อนเลยอันดับแรก เปิดโล่งอย่างเงี้ยดีที่สุดนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับขอบก็คือขอบตรงนี้สูงมากพอหรือไม่ครับ เนื่องจากว่ากระบะที่ดีควรเป็นทางเข้าอันนี้ทางหนึ่งเพราะทุกครั้งที่น้องเข้าน้องจะกระโดดแบบนี้เข้าได้เลยเนาะแล้วก็ตอนออกเนี่ยก็จะกระโดดออกด้านนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยครับขอบมันสูงตามที่เห็นเลย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนฮะทำให้อึฉี่ตรงนี้มันไม่กระเด็นออกไปที่ด้านนอกนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ควรหาถาดที่สูงไว้ยิ่งดี ทีนี้มันก็เลยจะมีปัญหากับแบบนี้เห็นไหมเพราะแบบนี้ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยถาดมันก็จะเรียบไปเลย มันจะไม่มีสูงสักด้านเลยครับ นั่นแหละครับ ก็เอาว่าบอกให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้เรียกว่าพลาดได้ไหมก็ก็ได้นะครับเพราะตอนแรกก็ไม่รู้นะมารู้ทีหลังก็เอออย่างเงี้ยพอแล้วนะครับผม ข้อที่สามครับก็คือขนาดโอเค เดี๋ยวผมจะมาเทียบนะมันนี่เองอ่ะอืดอันนี้ให้ดูที่ขนาดครับ อ่าปกติแล้วเนี่ยจะต้องใหญ่กว่านี้ อันนี้คือเห็นเห็นขนาดก่อนนะเมื่อกี้ชัดเจนเนาะขนาดเนี้ยมันจะพอดีกับตัวน้องเลยดังนั้นน้องจะไม่ชอบใช้ครับ ดังนั้นให้เข้าใจเลยนะ ขนาดควรยาวกว่าตัว อย่างเมื่อกี้น้องคือเท่านี้ใช่ไหมจริงๆบางคนเกินมาอยู่ที่ประมาณเท่านี้ เกินอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เท่านี้อีกที่ตัวมันเกินอีกครึ่งหนึ่งนี่คือดีที่สุดครับ เวลาที่ใช้จริงจังนะครับ ถ้าผมเททรายลงในนี้ครับ น้องจะชอบใช้อันนี้มากที่สุด เพราะมันกว้างที่สุดนั่นเองครับ ก็เท่ากับว่าคำตอบสำหรับเรื่องขนาดเนี่ยน้องชอบความกว้างก่อนเป็นหลัก ผมเลี้ยงอยู่สามตัวนะ ทุกตัวจะเหมือนกันหมดเลยใช้อันนี้ก่อนเป็นหลัก ถ้าอันนี้เต็มแล้วค่อยใช้อันนี้ หรืออันอื่นๆ จริงๆอันนี้น้องใช้ได้ไหมคำตอบคือใช้ได้ครับ อันนี้คือได้ แต่ถามเรื่องความชอบอ่ะก็เหมือนเหมือนเหมือนเราครับ ข้าวจานนู้นจานนี้ก็กินได้แต่แต่ชอบจาน B มากกว่า ดังนั้นกิน B หมดก่อนแล้วค่อยไป A อันดับที่สี่ครับเรื่องของกลิ่นและวัสดุครับ เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยพอเข้ามาในห้องแล้วแบบอุ้ยกลิ่นเปรี้ยวเลยนะนะนะวิธีการแก้ครับ อันนี้ผมเพิ่งมารู้ทีหลัง แต่ผมคงไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเพิ่ม งบโดยใช้เหตุนะครับ ก็คือว่าเปลี่ยนจากพลาสติกราคาถูกแบบเนี้ยที่เราซื้อกันเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นแบบสแตนเลสไปเลย ซึ่งแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่อมกลิ่นครับ แบบนี้มันอมกลิ่นคือใช้ไปไม่นาน บางคนเนี่ยอาจจะไปโทษเรื่องเกี่ยวกับทรายโอเคทรายมีส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือวัสดุก็คือพลาสติกตรงนี้มันอมกลิ่นมากกว่า ดังนั้นเนี่ยใช้เป็นแบบสแตนเลสอาจจะดีกว่า แต่ทีนี้ราคามันก็แพงกว่าเท่าตัว นั่นเองครับผม ข้อสุดท้ายนะครับก็คือพื้นที่ในการจัดวางครับ หลายๆคนอาจจะวางกันไม่ถูกเนาะให้ผมสรุปเลยแบบคร่าวๆง่ายๆนะ วางห่างจากของกิน อันนี้คือสรุปแค่นี้เลยครับ เช่นของกินผมวางอยู่ตรงนี้มุมนี้เนาะ เวลาอึฉี่ครับไปที่ตรงนู้นเลยคือแบบ โยนเลยครับแยกคนละมุมไปเลยเพราะให้เทียบก็เหมือนกับเราครับถ้าเรามีห้องกินข้าวกับห้องส้วมอยู่ติดกันสมมุติถ้าเราเพิ่งเข้ามันก็มีกลิ่นใช่ไหมเราจะกินลงไหมล่ะแนวเดียวกันเลยดังนั้นก็เท่ากับว่าเรื่อง ตำแหน่งในการวางก็มีส่วนเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ก็ลองลองวางหลายๆตำแหน่งดูแล้วกันนะมันอาจจะช่วยได้เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะก็เท่ากับว่ากระบะทรายจะเป็นทั้งหมดเป็นประมาณนี้นะห้าข้อที่ผมได้รวมมาให้แล้วนั่นเองส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆจะซื้อแบบนี้ที่ผมใช้ก็ได้อันนี้คือมันก็ประหยัดนะประหยัดเลยแหละแต่ทีนี้ต้องดูที่ขนาดเนาะถ้าเป็นแมวบ้านโอเคคุณใช้ได้เลยขนาดนี้คือได้เลยแต่นี้มันเป็นบิติสขนาดส่วนใหญ่อยู่สามโลถึงห้าโลอาจจะเล็กไปถ้ากับตัวเมียได้อันนี้นะกับเมียได้แต่ถ้าเป็นผู้เนี่ยควรที่จะใหญ่กว่านี้อันนี้มันเล็กเกินไปเนาะสุดท้ายนะครับเรื่องทรายส่วนตัวผมใช้เป็นแบรนด์นี้นะครับหรือว่าเป็นแบรนด์ของ มีโอ แล้วก็เป็นแบบเบนโทไนท์เนื่องจากว่าราคามันค่อนข้างที่จะถูกดังนั้นเนี่ยก็เลยมองเออมันก็ใช้ได้นะมันก็ประหยัดงบอ่ะก็ไม่มีอะไรแค่แจ้งไว้ให้เฉยๆนะหากใครชอบก็จะซื้อตามกันได้ครับผม